อันนี้ผมถามเพื่อนเพื่อนนะครับ ว่ามาที่นี่เขาใหญ่ ก็ประมาณบิ๊กแอ๊ดนี่แหละครับ ก็คือปีละ1ครั้ง 2-3 คืน 4 คืน 5 คืนประมาณนี้ นะครับ แล้วก็คำตอบก็คือประทับใจ ตอบก็คือประทับใจ สบายใจมีความสุข มากๆทีเดียว ผมก็คิด เช่นนั้นเหมือนกันนะครับ เดินเดินเดินมาเพลินๆเดินเดินเดินมาเพลินๆ ปีนี้พอ อากาศ บรรยากาศอากาศ หนาวเย็น ลมเย็นชื่นใจ ก็คิดขึ้นมาได้ว่า ปีก่อน นู้น ได้มาพักที่เขาใหญ่ กับเพื่อนๆและเกิดกิจกรรมมากมาย ต้องบอกว่า ถูกใจมีความสุข เพลิดเพลินเพลิดเพลิน ผมก็คิด เช่นนั้นเหมือนกันครับ เดินเดินเดินมาเพลินๆเดินเดินเดินมาเพลินๆ เจอหัวหน้าครับหัวหน้าทวี คุยกันได้สัก หน่อยหนึ่งแป๊บหนึ่ง เพลินดีจริง <laughs> บอกหัวหน้า บันทึกภาพแบบเต็มที่เต็มที่เลยนะครับมุมสูงมุมกว้างมุมล่างบน อะไร เรียกว่าเก็บภาพโดย เต็มที่